สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูแตงกวานะคะ เช้านี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆ มาตอนเช้า เราปลูกแตงกวาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ ถั่วฝักยาวตรงนู้นที่ รอบที่แล้วรื้อไปแล้ว แล้วก็ลงแตงกวาแถวริม แล้วก็มีถั่วฝักยาวด้านในนะคะ กำลังรัด นี่มาเช้า ฝนตกแล้วเขาล้มเนาะ ก็เอาดินมาโปะโปะโคนจับเขาลุกขึ้น <laughs> ใกล้จะได้ทำค้างแล้วนี่ มีหนวดแล้วอ่ะ มีมือแล้ว ใบเขียวอยู่ รัดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ ดู เหลือต้นเดียว อันนี้ก็เหลือสองต้น ปลูกสามต้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ย มีแมลงด้วย เห็นไหม ตัวเล็กๆ นี่กินใบหมดเลย ตั๊กแตนแน่ๆ แต่วันนี้อากาศเย็นหน่อยก็ดีนี่ ฝนตกแล้วดินกระเด็นใส่ใบเนาะ เนี่ย เหมือนจะมีตุ่มๆดอกแล้วเนี่ย แตงกวาลูกเล็กๆครับเพื่อนๆ นี่ ต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ยตายหมดแล้ว อุ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ตายนะคะเนี่ยโดน อ๋อฮะ ไม่รู้ตั๊กแตนหรือหอยทากเนาะ กินหมด ถึงโคนเลย <laughs> หมดเรียบร้อย เนี่ยค่ะ ได้อยู่ ที่เหลือนะคะ ก็เหลืออยู่สองต้น สองต้น <laughs> นี่คือสองต้นนะคะ ตรงนู้นก็จะเหลือ สองมั่งหนึ่งมั่ง ฝนไม่ตกก็อากาศร้อนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ต้นนี้ล้ม จับลุกขึ้นมาแล้ว ดู ใบเลอะดินหมดเลย ส่วนมากก็จะเหลือสองสองเนาะ งอกเพิ่มขึ้นมา น่าจะจมอยู่ในดิน หญ้าก็ไม่ได้ถากนะ ช่วงนี้ แต่ตัดตัดเอานี่ ใช้เครื่องตัดเอา เนี่ย น้องหอยเนี่ย ดูเดินดูเดิน จะไปไหนก็ไม่รู้ ป่าหญ้าก็เยอะอยู่นะ ไม่ยอมกินหญ้านะ กินใบแตงเขานะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะ โล่งๆอยู่ ส่วนฝั่งล่างนี่ ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวเหมือนจะงอกดีกว่าแตงกวานะ ยังเหลือสามต้นน่ะ แต่ก็โดนใบเนี่ย ตัวอะไรกินไปแล้ว แมลงนี่ นี่นี่นี่ตัวเพี้ย ตัวนี้คือตัวเพี้ยนะคะ ก็จะมาปล่อยไข่นี่ เป็นเพี้ยอ่อน ฝนตกแรง ล้ม ต้องเอาดินโปะโปะโคนเนาะ แต่ก็รัดดีอยู่นะ แต่ก็สงสารตอนกลางวันนะคะ แดดร้อน แดดร้อน จะเหี่ยว <laughs> ตอนเช้าๆเนี่ยก็ดูสดชื่นอยู่ แต่พอกลางวันแดดแรงน่ะ เหี่ยว ตัวเพี้ยเยอะอยู่ ถั่วฝักยาวจะงอกดีกว่าเนาะ เหลือสาม สามต้นหมดทุก ทุกอย่างเลย เรามีล้อยางแล้วเราก็ปลูก ปลูกถั่ว ปลูกแตงเอาไว้กินเองค่ะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางเนี่ย ดินข้างล่างนี่จะแข็งๆ ปลูกอะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็เอาล้อยาง ล้อรถนั่นแหละ ไปซื้อจากร้านที่เขาเปลี่ยนยางเนาะ แล้วก็มาตัดขอบออกเนี่ย ตัดทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ตัดออกเดี๋ยวเผื่อช่วงฝนเยอะๆเขาจะน้ำขัง แล้วก็ตัดแบบนี้แหละ แล้วเราก็ปลูก เอาดินมาใส่เอาเนาะ เอาขี้วัวมาเค้าก่อนปลูก เนี่ยใกล้จะได้ทำค้างแล้วนะ วันนี้อากาศเย็นดีสดชื่น <laughs> ทุกวันก็ถ้าป่านนี้ก็ร้อนมากแล้ว ข้างในนี่ตัดหญ้าไม่ได้เนาะ ก็จะต้องเอาจอบมาถาก แต่ข้างบนเรา นี่นี่นี่ เม็ด เม็ดไอเนี่ย เม็ด เอ่อ ใบ ก้ามปูเนาะ จะมางอกอยู่ในนี้ เราเอาใบเข้ามาใส่มันก็จะมีเม็ดติดมา เราก็ถอนออกเป็นปุ๋ย เนี่ย กระถินก็มีนะคะเพื่อนๆ กระถินตรงนี้ต้นใหญ่ อันนี้กระถิน ดู ต้นอย่างกระถั่วงอกเลย เนี่ย มีคนเอา เคยเห็นคลิปของใครก็ไม่รู้อะ จำไม่ได้ละ เอาเม็ดกระถินนี่แหละมาทำถั่วงอกน่ะ เพาะเป็นถั่วงอกเลย ต้นก็ยาวอวบน่ากินอยู่นะ <laughs> นี่วันนี้ก็พามาชม พามาอัปเดตตั้งแต่ปลูกมายังไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะเพื่อนๆ เพิ่งพามาถ่ายคลิปให้ดูวันนี้แหละ โตแล้ว ใกล้จะได้ทำค้างแล้วล่ะเนี่ย ออกหนวดออกยอดแล้ว แตงกวา แตงกวาออกเนี่ยยอดแล้ว มีหนวดแล้ว ไม่ใช่ยอดแล้ว ต้องเอาไม้มาปักทำค้างแล้ว นั่นไง แดดมาแล้ว เมื่อกี้ยังไม่มานี่ แดดโล่งโผล่มาแล้ว เริ่มร้อนแล้ว โอ้หอยทากกำลังออกแล้ว ร้อนเข้าละมั้ง นี่ อันนี้ต้นยอนะคะเพื่อนๆ เราเอาทิ้งไปแล้ว บัง โค่นทิ้งไปแล้วดู โอ้ยหอยทากเยอะ มาแทะเปลือก แอบมาแทะ แทะไปเลย อยาก อยากแทะก็แทะไปเลย ไม่หวง เอามาทางนี้จะมากิน <laughs> ถั่วหรือเปล่า นี่ ถั่วอยู่นี่ นี่มาแล้วเนี่ย ไปกินต้นยอไป เอาไปให้กินต้นยอ จับมาไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปกินต้นยอแทน เขาก็กินได้อยู่นั่น แทะอยู่แทะ แทะเปลือกยอ อ๋อ อันนี้คือแมงมุมตัวดำๆ นี่ก็หอยทาก จับมาอยู่เป็นเพื่อนโอ้ เป็นเพื่อนกันละ เยอะค่ะเพื่อนๆ นี่อีกโอ้ อ๋อถ้าฝนตกพื้นเขาชื้นนี่เขาจะเดินสะดวกเนาะ ถ้าฝนแรง โอ้โหไม่ใช่น้อยๆแหละเนี่ย ไต่มานี่ไต่อยู่นั่น <laughs> เยอะ อยากกินถั่วอยากกินแตงเนาะ เอาไว้ให้คนกินเถอะถั่วกับแตง ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ